Vanissa Clinic พาเที่ยวเกาหลี สาม วัน สอง คืน สำหรับใครที่จะชอบการท่องเที่ยว วานิสสาคลินิกจะพาคุณบินลัดฟ้าไปยังประเทศเกาหลี เมืองปูซาน สาม วัน สอง คืน ฟรี ทันทีเมื่อคุณซื้อโปรโมชั่น วานิสสาแพ็กเกจ มูลค่า หกหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท แต่จ่ายเพียง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สุดคุ้มในราคาสุดพิเศษที่คุณจะได้ทั้งดูแลผิว และยังได้ท่องเที่ยวไปกับเรา ห้ามพลาด มีจำนวนจำกัดตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอบถามและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage วานิสสาคลินิก วานิสสาคลินิก เพราะคุณคือคนสำคัญ